ครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับ การตัดหญ้านะครับอันนี้นี่ครับมืดฟ้ามัวดินครับ สวนส้มที่ผมดูแลอยู่นะครับ ก็รกมากครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วด้วย พอดีจะมาทำคลิปนะครับก็เลยแวะมาดู เพิ่งเห็นครับ แม่ยายผม ปั้นเตาเผาถ่าน ก็ ไม่ได้มานานเลยไม่รู้ว่าเขามาทำตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับรอยเผาไปแล้วแล้วก็เตาพังแล้วนะครับ ก็เตารูปแบบนี้ก็เป็นเตาดิน โบราณนะครับก็ยังใช้กันทั่วไปครับแต่กว่าจะได้เหนื่อยครับแบบนี้ ก็ผมเคยปั้นเตาอีวาเตะนะครับ ก็ จากสวนเดิมนะครับที่ผมอยู่ที่พิจิตรนะครับก็เป็นเตาที่ ใช้ ใช้ดินมามาใส่บล็อกเป็นก้อนแล้วก็ก่อเหมือนก่ออิฐนะครับอันนี้อันนี้ใช้ฟืนใส่แล้วก็เอา เอาดินมามาโปะนะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับแบบนี้ก็ง่ายดีครับ ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เครื่องตัดหญ้าครับวันนี้เอาเครื่องตัดหญ้าสามสองแปดมาลองนะครับตัวที่ว่าผม เอามา บิวใหม่นะครับ ครับนี่ครับเครื่องตัดหญ้าผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ ใบก็เป็นใบตาค้างคาวนะครับนี่ครับโลโก้ เห็นไม่ชัดเลยครับ รูปค้างคาวนะครับ ผลิตจากเหล็กสปริงอย่างดีนี่นี่ครับ เขาเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ผลิตจากเหล็กสปริงอย่างดีนะครับ ผมวันนี้ผมใช้ขนาดสิบสี่นิ้วครับ หนาสองมิลครับ แล้วก็เครื่องเครื่องนี้ผม ซื้อตัวครอบฝาสูบมาใหม่นะครับเป็นสีแดงครับ ก็ตอนแรกเป็นสีน้ำเงินแต่มันแตกนะครับแตกหมดเลยก็เลยเปลี่ยนใหม่แล้วก็เอาติ๊กเกอร์มาแปะ เท่ๆครับไม่ไม่มีผลอะไรครับ ก็เดี๋ยวจะลองตัดหญ้าดูครับลอง test เครื่องครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วครับเดี๋ยวมาลองกันเลยครับ กับเครื่องตัดหญ้าสามสองแปดไทเกอร์ครับ เปิดสวิตช์ เปิดก๊อกน้ำมัน ล้างโช้ค สตาร์ทครับ ปิดโช้ค ดับครับดับ ครับจากที่ทดสอบนะครับก็ ใช้ดีอยู่ครับแต่กำลังมันจะน้อยกว่าสี่หนึ่งหนึ่งนะครับก็ ต้องเร่งเยอะขึ้นนะครับตัดหญ้าสู้หญ้าหนาไม่ค่อยไหวนะครับ อันนี้เป็นหญ้าพวกหญ้าเหนียวๆนะครับก็จะตัดยากหน่อยครับแล้วก็พื้นที่ ของผมนี่มันจะเป็นหินนะครับหินเยอะ จะตัดอึดอัดหน่อยนะครับไม่สนุกเท่าไหร่เพราะว่าต้องคอยดูระวังหินนะครับ ก็ถือว่าเครื่องนี้ ผ่านครับ ถูกใจอยู่ครับกับเครื่องตัดหญ้าสามสองแปดนะครับ กำลังก็จะน้อยลงจากที่เคยใช้นะครับแต่ก็ ไม่มากครับเป็นอีกหนึ่งเครื่องนะครับที่น่าใช้มากๆครับ กับเครื่องตัดหญ้าสามสองแปดรุ่นนี้นะครับ เสียงนุ่ม ผมเติมน้ำมันมาหน่อยเดียวนะครับ ก็ ถือว่ากินน้ำมันไม่มากนะครับกับการตัดทดสอบในครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องนี้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ตัดสนุกดีเหมือนกันครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็แค่นี้ครับขอบคุณครับ